สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Thai Living Guam USA ค่ะ วันนี้ยายมะลิพามาเปิดคลิปตรงฝั่งไทยกับฝั่งลาวกับทุกคนโน่น ข้างหลังยายมะลิตรงโน้นก็จะเป็นฝั่งลาว ข้างหน้าก็จะเป็นฝั่งไทย อันนี้เรือ เขาจะล่องเรือพาพวกยายมะลิเที่ยวค่ะ นี่เรือพานำเที่ยวเนาะ เดี๋ยวยายมะลิจะพาทุกคนล่องเรือไปเที่ยวฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
Yeah.
อันนี้บันไดจะลงมาลงเรือค่ะทุกคน
There's a restaurant.
นี่
There's the Mekong River.
นี่ขบวนเดี๋ยวเราจะลงเรือตรงนี้ค่ะ นี่เขาจะ มีเรือหลายลำค่ะทุกคนเขาจะจอดไว้เป็นคิวเนาะว่าคิวไหนเป็นคิวไหน
And here we go.
พาเราล่องเรือ นี่ก็จะมีพี่สาว พี่ชาย พี่สะใภ้แล้วก็หลานยายมะลิไปด้วยกันนี่พวกยายมะลิจะลงเรือลำนี้ค่ะทุกคน นี่ ชื่อเรือว่านาวาเสกสรรนี่ค่ะไปลงเรือกันเลยค่ะ
Champion! <laughs>
นี่ขบวนของเรา
ยิ้มสวยสุดๆยิ้มยิ้มยกมือขึ้น
นี่ทุกคนเราก็กำลังจะลงเรือค่ะทุกคนและล่องเรือ
Maybe 75.
นี่นี่เรือก็เริ่มจะออกแล้ว
สวัสดีครับสบายดีสุสมาเซ
นี่เรือก็จะสตาร์ทแล้ว เราจะเริ่มออกเรือกันแล้วค่ะ นี่ ไปฝั่ง ตอนนี้จะไปฝั่งลาวแล้วค่ะ ไปฝั่งลาวนี่ล่องเรือฝั่งลาวอันนู้นก็จะเป็นฝั่งลาวของทุกคน
Yeah?
นี่มีคนหาปลาด้วย ฝั่งนู้นฝั่งลาว นี่ก็จะเป็นฝั่งลาว นี่ก็จะเป็นฝั่งไทย
Thailand boating adventures.
This is in Thailand, everybody. This is
That's another
แม่น้ำโขง River.
on the edge
Other side is gonna be Lao.
by the river.
Other side is gonna be Thai between แม่น้ำโขง River. Oh, this is the guy. Maybe he go fishing right there. There. I have someone fishing right there. There.
Hey, you catch any fish? Woo!
มีคนอยู่ข้างล่างเลยนะคะทุกคนนี่
I think
นี่
It fell into the river.
มีคนอาศัยอยู่ในเรือด้วยนะคะ ทุกคนนี่มีคนอาศัยอยู่ในเรือด้วย อันนี้ฝั่งไทยนะคะ ทุกคนนี่ฝั่งไทย
เขาหาปลา
ฝั่งไทยก็จะมีคนอยู่ที่แบบว่าเป็นแพเป็นบ้านแล้วเขาก็อยู่ แถวๆนี้
I guess this is what you call river people.
Yeah, they live over there. นี่ค่ะฝั่งไทยค่ะนี่ฝั่งไทย เขาก็จะอาศัยอยู่ตรงท่าน้ำของทุกคน ข้างบนนั้นก็จะเป็นวัด
The kids are happy.
นี่ก็จะเป็นครอบครัวของยายมะลินี่พี่สะใภ้พี่ชาย หลานสาวแล้วก็พี่สาว
A lot of banana trees, I guess, on the side of the river.
แล้วก็ ญาติกันเข้ามาด้วยกันนี่นั่งเรือมา ในเรือเขาก็จะมีเสื้อชูชีพให้ด้วยนะคะ ทุกคนที่แขวนระยงระยางอยู่ตรงนั้น อันนี้ก็จะเป็นบ้านคนอยู่ฝั่งลาวของทุกคน อันนี้ฝั่งลาว เขาจะมีคนตกปลาด้วยอยู่ฝั่งโน้น ดูบ้านฝั่งไทยแล้วก็มาดูบ้านฝั่งลาว ฝั่งลาวเขาก็จะมีคนอยู่อาศัยบนอยู่ตรงกับท่าน้ำเหมือนกันนะคะ ทุกคน นี่ ฝั่งลาวเขาจะทำบ้านแบบนี้เหมือนกัน บ้านอยู่อาศัยตรงท่าน้ำเนาะ เขาก็จะมีทำบันไดเล็กๆลงมาตรงท่าน้ำลงตรงโน้น เขาก็จะมีปลูกผักปลูกอะไรด้วยนะคะ ทุกคนนี่เขาปลูกผักด้วยเขามีปลูกผัก นี่คือหมู่บ้านฝั่งลาวของทุกคนฝั่งนี้ นี่ That's a Lao village นี่ this side.
How do you know?
That's a Lao this side.
Yeah.
หมู่บ้านฝั่งลาวค่ะทุกคน
Uh-oh.
โอ้ เรือบ้านพังซะแล้ว
This is the Lao side, which is actually communist, but they're friendly to each other.
นี่วัดตรงฝั่งลาวนะคะ นี่วัดตรงฝั่งลาว
Nobody's on the boats or anything.
เนี่ย
They got these long boats.
This is Lao temple here. This is the Lao side. ทุกคนก็จะอยู่แบบง่ายทุกคนก็อยู่ท่าน้ำก็จะอยู่แบบง่ายๆแบบนี้ค่ะทุกคนเนี่ย
It seems like on the other side of if you look on the other side of Thailand, there's a lot of people moving around. In
Look at
Laos, there's hardly anyone.
the kid play the water. Look at the kid play the water.
Huh?
นี่มีเด็กๆว่ายน้ำด้วย
You only see a few kids and
ฮัลโหล ฮัลโหลเฮ็ดหยังอยู่ <laughs> เด็กๆเล่นน้ำเด็กๆฝั่งลาวเล่นน้ำ
yeah, Thailand side, there's a lot of people moving around.
ส่วนมากเขา อยู่ในแพนี้เขาก็
The Laos side, you really don't see a lot of people.
จะตก ปลาค่ะทุกคน นี่ตกปลา
Looks like they're stretching the net.
ดูฝั่งลาวแล้วก็มาดูฝั่งไทยกับทุกคน อันนี้ฝั่งไทยเราก็จะมีภูเขา ภูเขาเป็นวิวด้วย มีวิวเป็นภูเขา แล้วก็ในอันนี้หมู่บ้านฝั่งไทยนะคะ ทุกคน อันนี้คือหมู่บ้านฝั่งไทยเราก็จะมีภูเขาสวยงามตัวอย่างนี้ ดูฝั่งลาวแล้วก็มาดูฝั่งไทยกับทุกคน นี่ฝั่งไทย นี่ก็จะมีหมู่บ้านแบบนี้ มีภูเขาสวยๆของประเทศไทยนะคะ ทุกคน นี่ นี่ฝั่ง ไทย
We're just going back around, right? On the Thai side, there's a lot more. You can see that it's more economic. There's more. They're richer. People are a lot more outgoing and all that. On the Laos side, you hardly see anyone, and that's because it's not a it's free country, but it's also a communist country where they restrict people also, but not as bad as North Korea. But Americans can actually go in, but you can tell that you see the difference. Buenas, Dusmasi, goodbye, Swadika.
วันนี้ยายมะลิพาทุกคนมาเที่ยวจังหวัดเลย เดี๋ยวยายมะลิจะพาทุกคนไปเที่ยวตลาดถนนคนเดินค่ะ ไปดูว่าตลาดถนนคนเดินเขามีอะไรขายมั่งไปดูกันเลยค่ะ ก็จะมีที่ปั่นจักรยาน นี่ต้นอะไรไม่รู้สวยจัง ตรงริมแม่น้ำโขง มาค่ะทุกคน เย็นวันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยว ตลาด ถนนคนเดิน เชียงคาน จังหวัดเลย นี่ค่ะไปกันเลยค่ะ คนก็เริ่มมาแล้วค่ะทุกคน กำลังจะแดดร่มลมตกค่ะทุกคน เขาก็จะมีขายพวกมันฝรั่ง เฟรนช์ฟราย มีไข่นกกระทา แมงกะพรุน
มันจะหอม
พี่เขาขายดักแด้ย่างยายมะลิเพิ่งเคยเห็น <laughs> ดักแด้ย่างแล้วก็หอยเชอรี่ย่าง พี่เขากำลังย่างอยู่ ที่นี่เขามีขาย นี่ปิ้งกระปูเอาบ่ นี่กุ้งกระปูเนี่ย กุ้งเห็นว่าบ้านเฮาขัวเอาเขาปิ้งเอาเห็นไหม <laughs> กินแล้ว เขาก็จะมีแต่ของขายค่ะทุกคนส่วนมากของกินเยอะ ของกินแล้วก็เสื้อผ้า อันนี้โคกวุ้นเหรอ เขาบอกว่าโคกวุ้น <laughs> อันนี้ปลาต้องโกปลาต้องโกยัดไส้ค่ะทุกคน ปลาต้องโกยัดไส้ ลูกชกอะไรเป็น
เป็นผลไม้ป่าค่ะพี่ ต้นหนึงอายุ30 ปีออกลูกครั้งหนึ่งแล้วก็ตาย
เหรอ
สักถ้วยไหมคะ อร่อยนะคะ
ขายยังไงอ่ะ
ถ้วย35 3ถ้วย100ค่ะพี่ เอากี่ถ้วยดีคะ
เอาถ้วยหนึ่ง
เอาทานเลยหรือเอาไปทานที่ห้องคะ
เอาไปทานเลยจ้ะ
เดินทานเลยนะคะ
เตอะ
ลูกชกไหมคะ30 ปีไม่แค่หนเดียวค่ะ ทานเป็นรอยแก้วค่ะ อร่อยนะคะ
ชีสเค้กไหมคะอบใหม่เลยค่ะ
ลูกชกค่ะ30 ปีไม่แค่หนเดียวค่ะ
ไอติมนะครับไอติมจากติมใส่แคนตาลูปนะครับพี่
นี่ลูกชกค่ะลูกชก นี่คือตลาดคนเดินค่ะ เชียงคาน มาถึงแล้ว อันนี้ก็มีกุ้งแช่
ครับ ชุดหนึ่งครับ
มาค่ะทุกคนมาเดินตลาด ถนนคนเดินเนาะเชียงคาน นี่คนตอนนี้คนกำลังมาเยอะเลย เดินชมตลาด แต่เสื้อผ้าของกิน นี่ไฮไลท์ยายมะลิชอบน้ำส้มแบบ สดๆเขาก็จะ เช่าจักรยานปั่นก็มีนะคะทุกคน คนไหนชอบปั่นจักรยานก็เช่าจักรยานแล้วก็ปั่นก็ได้ถ้าใครขี้เกียจเดินเนาะ โอ้อันนี้หมูทอด กระดูกหมูทอด นี่ของดองค่ะทุกคนนี่ของดองถ้าใครชอบของดอง นี่ร้านนี้เป็นของดอง ร้านนี้เป็นน้ำ โอ้
ไว้ก่อนได้นะจ๊ะ
น่าอร่อย นี่น้ำยา
ขนมจีนไหมจ๊ะอร่อยอร่อยเลยจ้า
น่าอร่อยทุกอย่างเลย แกงไตปลาด้วย
ตัวนี้ขายดีแต่เพิ่งมาใหม่น้ำเงี้ยวจ้า
นะจ๊ะอ๋อ ตอนนี้ซื้อผลไม้ นี่ผลไม้เมืองไทยเขาก็จะตัดเรียบร้อยไปแบบนี้แล้วก็กินได้เลยสบาย นี่ค่ะผลไม้น่ากินมาก มีทุกอย่าง อันนี้ลูกอะไรคะเหลืองๆเนี่ย
เคปกูดเบอรี่จ้า
เคปกูดเบอรี่อ๋อไม่เคยเห็นแบบนี้เป็นเท่าไหร่คะทั้งหมด
230ค่ะ
เอาค่าสีได้ไหมคะเนี่ย
อันนี้4ห่อร้อยค่ะ
4ห่อร้อย
จ้าคะกันได้เลย
1 2
แบบนิ่มที่เหมือนให้ชิมจะเป็นกล่องละ100ค่ะ
อันนี้แข็งขึ้นมานิดนึง อันนี้มันสี่อัน 4ห่อร้อยอันนี้3อันร้อยเหรอ
ใช่ค่ะถ้าเป็นกล่อง3กล่องร้อย
ไม่เหมือนกันเหรอ เหมือนกัน
ก็กล่องจะปริมาณเยอะกว่าแล้วก็ได้ใส่กล่องค่ะ ถ้าอันนี้4อันร้อยจ้ะ
อ๋อ ตีโอวุ้นโคกวุ้นอันเนี้ยกินแล้วต่อยกันเลย <laughs> นี่ อันนี้เขา
วุ้นครับ
เป็นวุ้นเป็นวุ้นแบบนี้เป็นวุ้นนี่ หมุนได้ด้วย นี่สนใจไหมเนี่ยยำ <laughs> โอ้อันนี้ดูลูกชิ้นเขาใส่หม้อนี่ลูกชิ้น
ครับไม้ละ10 บาทครับ
ลูกชิ้น
ไม้ละ20 บาทค่ะ
นี่ค่ะนี่บาร์บีคิว
ขุนค่ะมีสามไม้ไหนเลือกได้เลย
มี
อันนี้หมูดำปูตะค่ะดั้งเดิม
นี่ค่ะน่าอร่อยไหมคะทุกคนนี่
บาร์บีก้ามีบาร์บีคิวแล้วก็มีชีสค่ะ ชีสนะคะ
อืม บาร์บีคิวค่ะทุกคน มีรสเผ็ด มีรสเผ็ดแบบไม่เผ็ด มีกลางๆ มีแบบไม่เผ็ด นี่มากับพี่ชายยายวันนี้นี่ เดินตลาดถนนคนเดินเชียงคาน เสื้อผ้าขายเยอะมาก ก็ร้านนวดตัวนะ มีทั้งมีร้านนวดมีโฮมสเตย์ มีขายกับข้าวมีทุกอย่างในนี้ นี่ถ่ายรูปได้ใครอยากถ่ายรูปก็ถ่ายรูปได้ค่ะ อยู่ที่นี่เขาก็มีชมรมออกกำลังกายนะคะทุกคนมีเต้นด้วย โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ยายมะลิก็พาทุกคนมาเดินถนนคนเดินเชียงคานกับทุกคนจังหวัดเลยเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ยายมะลิก็ขอไว้แค่นี้นะคะถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยค่ะแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะยายมะลิลงคลิปต่อไปจะได้ ชมนะคะสำหรับคลิปนี้ยายมะลิก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บายบายเจอกันใหม่ค่ะยายมะลิปิดคลิปนี่แม่น้ำโขงค่ะข้างหลังยายมะลิ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ